ครับขอบคุณนะครับขอมอบเกียรติทั้งหมดนี้ให้กับพระเจ้าครับปกติเวลาผมฟังความรู้สึกจากหลายคนที่ได้รับรางวัลและกล่าวถึงพระเจ้าผมไม่เคยเข้าใจเลยแต่ตอนนี้ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับเกียรติยศของวันนี้เป็นผลลัพธ์ของหยาดเหงือ่อแรงกายของพาร์ทเนอร์ทุกๆคน ซึ่งผมก็นึกถึงเหล่านักธุรกิจที่เซ็นเตอร์เบอร์หนึ่งอิกซานเซ็นเตอร์ก่อนใครเลยล่ะครับยุคที่แยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นพนักงานอะโทมีหรือเป็นนักธุรกิจกันแน่ช่วงที่ทุกครั้งที่มีงาน Success Academy ต้องทำข้าวกินกันเองคิดถึงตอนนั้นเหลือเกินครับและขอขอบคุณอีพิเดียลมาสเตอร์ปาร์คจองซูคลาวมาสเตอร์ชเวกยูจองรอยัลมาสเตอร์ชอนซังชน และอีกหลายหลายคนที่อาสาและเสสละแบบไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่น้อยขอบคุณอิเิโรมาสเตอร์ปาร์คยองอกที่ผมพูดอะไรก็เชื่อมั่นในตัวผมทุกอย่างและขอบคุณสมาชิก global ทั่วโลกโดยเฉพาะครามาสเตอร์รีชูเอลประเทศจีนที่เดินทางด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วก็รอยัลมาสเตอร์ชินแจกรรมที่พูดอยู่เสมอว่าถ้าไม่เจอกับอัตโมีก็คงไม่ใช่คนของโลกใบนี้ คลาวมาสเตอร์ master, อิมยอนแท็กที่เพิ่งรับตำแหน่งคลาวมาสเตอร์ไปเมื่อกี้ขอทิษฐานจากใจจริงให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับยังมีพาร์ทเนอร์อีกมากที่ผมไม่สามารถพูดชื่อได้หมดแต่ผมจะอยู่ข้างทุกคนเสมอครับอยู่ๆวันหนึ่งคติประจำใจของชีวิตผมก็คือการพบเจอจะชี้นำชีวิตขณะที่มีชีวิตอยู่มันสำคัญมากๆว่าเราได้พบเจอกับใครครับ จะมีคนมากแค่ไหนกันที่มาที่นี่เพราะดูจากบริษัทแต่อาจจะเป็นเพราะเราเจอกับคนที่ทำงานอาตมี่เราจึงอยู่ร่วมกันตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับที่ผมพูดเรามาเริ่มต้นดยการปรบมือให้กับพวกเขาที่ให้ข้อมูลอาตมีกับเราดีไหมล่ะครับทุกคนครับครับขอบคุณครับ แต่ละคนคิดถึงใครกันบ้างนะครับส่วนผมได้ปรบมือให้กับคนที่เป็นทั้งสปอนเซอร์และท่านประธานของผมครับหลายคนมาอาทอมี่แล้วรู้จักกับท่านประธานแต่สำหรับผมท่านประธานก่อนแล้วตามด้วยอาทอมี่ครับสภาพแวดล้อมของอาทอมี่ในช่วงก่อตั้งมันลำบากมากๆเลยครับตอนนั้นเราไม่มีช่องว่างให้พูดวิสัยทัศน์มากกว่าสินค้าซะอีก ไปพูดที่ไหนเขาก็บอกว่าในเกาหลีเชื่อใครไม่ได้ทําธุรกิจเครือข่ายสัญชาติเกาหลีไม่ได้หรอกจะมีช่องว่างให้พูดพิสัยทัศน์ตรงไหนครับเวลาเจอใครก็จะพูดว่าท่าประธานของเราต่างไม่เหมือนกับผู้บริหารที่พวกคุณเคยเจอหรอกลองไปงานสมัมมนาแล้วฟังดูนะครับลองไปดูลองไปดูปดนี่คือทั้งหมดครับซึ่งนั่นทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้พอย้อนกลับไปตอน b i b บ e c l a s s ท่านนั่งข้างๆส่งต่อไบเบิลให้ผมไม่รู้สึกถึงความลึกซึ้งของท่านในตอนนั้นเลยนะครับตอนนี้อย่างน้อยก็ได้กลับมาย้อนนึกไปนะครับตอนที่เจอท่านประธานในตอนแรกเป็นตอนที่ก่อนท่านจะเปิดบริษัทอะโตมี่ครับผมติดตามท่านประธานทุกวันวันหนึ่งท่านก็บ,บอกกับผมที่ตามท่านทุกวันว่าถ้าวันหนึ่งบริษัทสร้างเสร็จแล้วผมจะเรียกคุณคุณไปรออยู่ที่บ้านก่อน แต่สำหรับผมการออกไปอยู่คนเดียวผมไม่มั่นใจว่าผมจะทนกับมันได้ไหมนะครับตอนนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยผมจะต้องอยู่ข้างๆท่านประธานผมถึงจะลุกขึ้นยืนได้ผมก็เลยตามท่านประธานแบบไม่คิดอะไรครับตอนนั้นท่านประธานเองฐานะก็ลำบากครับแล้วยังมีผมติดสอยห้อยตามเป็นภาระผมก็ติดตามท่านไปไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว พอมาคิดตอนนี้ก็รู้สึกผิดกับท่านประธานตอนนั้นมากขอโทษนะครับขนาดท่านให้ไปอยู่ที่บ้านแล้วผมก็ยังปฏิเสธไม่ยอมไปอีกตามติดไปทุกที่เลยครับตอนนั้นด้วยประสบการณ์ที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแม้ว่าสินค้าและแผนจะต้องดีอยู่แล้วแต่ผมรู้สึกไน้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือปรัชญาความคิดของผู้บริหารครับ ถ้ามีผู้บริหารแบบนั้นมาปรากฏอยู่ตรงหน้าผมก็อยากมากๆที่จะทำธุรกิจเครือข่ายไปให้ถึงที่สุดจนเห็นผลอาจจะเพราะเห็นท่านประธานเป็นแบบนั้นผมจึงติดสอยห้อยตามครับตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นท่านต่อให้อยู่ด้วยกันกี่ปีต่อให้อยู่หลายปีแต่หาเงินไม่ได้แต่ผมก็จะไม่เกลียดท่านเลยผมคิดแค่ว่าถ้าท่านแบ่งปันความคิดสติปัญญาที่มีส่วนหนึ่งให้ มันคงจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตให้กับผมมากผลตอบแทนองการติดตามท่านอย่างไม่หวังผลคือวันนี้ของผมครับการได้พบกับท่านประธานมันเป็นเซเลนดิพิตี้ที่ดีที่สุดของชีวิตผมเลยครับท่านประธานบรรยายคนเดียวตลอดงาน2วันหนึ่งคืนขอแทบแตกเสียงแทบหายบรรยายเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วครับ ผมอยากจะสารภาพเลยว่าตอนนั้นท่านประธานพยายามอย่างมากและท่านเท่มากจริงๆและมันคือทุกอย่างของอะโอมมี่ครับขอบคุณครับถ้าดูจากคนที่ขึ้นมาจุดสูงสุดนี้ส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดกันว่าคนเหล่านั้นมีเหลือกินเหลือใช้ก็เลยขึ้นมาตรงนี้ได้แต่พอลองฟังคำพูดของผู้สำเร็จแล้ว ส่วนใหญ่3ไดในสเซนล้วนมีประสบการณ์ความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จซะอ,อีกครับถ้าตอนนี้มีใครที่ผิดหวังกับตัวเองอยู่ให้จำไว้ว่าสุดท้ายความสำเร็จจะแซงหน้าทุกอย่างเองความขาดเหลือของผมตอนนั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวผมความขาดเหลือตรงนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้ผมมาถึงจุดนี้ในอดีตชีวิตผมไม่แต่ความล้มเหลวก็จริงแต่ตอนนี้ความสำเร็จได้นำหน้าทุกอย่างที่ผ่านมา ความทรงจําที่เกิดขึ้นที่นี่มันพรั่งพลูออกมาเหมือนหนังพาโนรามาทุกครั้งที่มีงานตลอด8ปีที่ผ่านมาที่ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรทุกคนก็ชอบยิ้มร้องไห้ไปด้วยกันเป็นความทรงจําที่มีความสุขมากไม่มีสำนักงานใหญ่เลยต้องไปขอเขาอยู่ที่สำนักงานชางอานพยองสำนักงานตรงเทอร์มินอลใต้ใช้ไปไม่กี่เดือนก็ต้องถูกรื้อถอน สำนักงานเขตสันริมดงชั้นห้าที่ใช้กระดาษเขียนเป็นป้ายบริษัทต,ตอนนั้นเอกสารก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ต้องไปจ้างปริ้นแนะนำบริษัททั้งคืนแล้วก็ร้ายใส่ซีดีเอกสารข่าวทั้งคืนท่านประธานซื้อข้าวเหนียวนึ่งอร่อยๆราคา60บบาทให้พวกเราที่ไม่มีข้าวจะกินได้กินกันท่านประธานก็เคียงข้างพวกเราอยู่เสมอ ในสำนักงานประกันที่ว่างหลังรื้อถอนผมต้องย้ายของใช้สำนักงานคือรถบรรทุกสองคันกับประธานบริษัทหงซัมดันย้ายของทั้งทงที่ใส่สูตรเงือแตกไปหมดรีบขนขึ้นไปแบบไม่มีสติเพราะกลัวคนจะขโมยของไปแล้วก็ประสบการณ์ที่เจอกับแผ่นินไหว9.3้ริกเตอร์ตอนไปทำธุรกิจที่ญี่ปุน่นไอแผ่นินไหวนี้คนที่ไม่เจอเองไม่รู้หรอกครับฟังอย่างเดียวดีแล้วครับอย่าเจอเลย ผมนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่นแผ่นินไหวที่ร้อยปีจะเกิดทีก็ดันไปเจอแบบไร้เหตุผลซะได้แล้วก็ภัยพิบัติโรงงานนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะตอนที่ได้พบกับอัตมีคครั้งแรกตอนไปงานเทศบาลสภาพของผมไม่สามารถซื้อเนื้อได้เลยสักชิ้นแทบไม่กล้าย่างเท้าไปบ้านพ่อแม่ภรรยาเลยแหละครับปกติในวันเทศกาลครอบครัวมารวมตัวกันเขาก็จะถามว่าธุรกิจเป็นไงบ้างแต่เขาแทบไม่ถามเลยทักทายอะไรผมเลย แม้แต่น้อยตอนนั้นภรยาผมที่ไม่มีอะไรจะพูดจะไปโชว์เขาอืมอ๋อทำได้แค่ยืนล้างจานอยู่เงียบๆผมรู้ซึ้งถึงความรู้สึกเธอแล้วก็รู้สึกผิดกับเธอและหวังเพียงอยากจะออกจากสภาพแบบนั้นไปให้ได้ ตอนนั้นผมรู้เลยครับเงินที่มีค่าและสำคัญที่สุดตอนนั้นคือเงินสำหรับเลี้ยงชีพ7 0 0 0แสนบาทเท่านั้นผมทำอะทมี่ได้หนึ่งปีเป็นครั้งแรกที่ผมวางเงิน6,000บาทไว้ข้างทีวีให้เห็นชัดแล้วเดินออกมาความดีใจนั้นในฐานะคนหาเลี้ยงครอบครัวมันไม่สามารถลืมได้เลยจนถึงตอนนี้ในอดีตช่วงแรกมีหลายครั้ง ตอนนั้นก็ค่อนข้างลำบากครับพอได้ยินว่าสาวหน้าที่อื่นถูกกว่าที่ผมอยู่30บาทในหน้าร้อนที่ร้อนอบอ้าวผมก็ออกไปหาสาวหน้านั้นเดินง,งงอยู่30นาทีก็หาไม่เจอสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่สาวหน้าเดิมเดินมาเหงื่อเปียกท่วมตัวแล้วช่วงนั้นไม่ได้กินข้าวเย็นก็ไม่สามารถซื้อน้ำชิกเฮเย60บาทกินแบบคนอื่นได้เลย ผมที่เคยเป็นแบบนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นสามีที่มั่นคงให้กับภรรยาและเป็นสามีที่ใส่ใจแลละครับและกลายเป็นพ่อของลูกสาวสองคนที่ซัพพอร์ตลูกได้และกลายเป็นปู่ที่หลานรักมากที่สุดจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้อีกหรือครับเขาบอกว่าใครที่พูดแต่เรื่องอดีตจะกลายเป็นคนหัวโบราณแต่พวกเรามาเรียนรู้อดีตดูปัจจุบันและแบ่งปันอนาคต ด้วยกันและต้องสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอะตอมี่ไปด้วยกันโลกเราเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรับมือกับทุกอย่างได้หมดเราอาจจะกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ในยุคนี้เขาบอกว่าต่อให้มีเงินแต่ถ้าไม่มีงานก็จะอยู่ไม่ได้พวกเราอยู่และทำงานนี้ไปตลอดชีวิตครับช่วงนี้ถ้าเปิดทีวีเขาก็จะบอกว่าโลกอยู่ยากบ้าง เศรษฐกิจไม่ดีใช้ชีวิตลําบากบ้างพูดแบบนี้กันทั่วและมีข่าวที่เจ็บปวดใจเยอะแยะมากมายแต่พวกห้างหรือร้านแบรนด์เนมก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเลยสิ่งที่แน่นอนก็คือแค่เราไม่มีแต่ในโลกเขามีเหลือใช้กันหมดเราจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้ ต่อไปอัตโมี่จะมุ่งมั่นเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของธุรกิจเครือข่ายเหมือนกับที่ผ่านมานะครับและตอนนี้อัตโมี่กลายเป็นเบนช์มาร์กิ้งให้กับหลายบริษัทอยู่ครับรวมความเชื่อมั่นของนักธุรกิจอัตโมี่ทุกคนแล้วเข้าสู่ตลาดใหม่ทีละก้าทีละเก้าเราเข้าแถวยืนอยู่ที่ธุรกิจอันดับหนึ่งที่นำหน้าธุรกิจช้นำอยู่คุณจะกระโดดออกไปจากตรงนั้นเหรอครับเราเหมือนกับขึ้นเรือรบที่ชื่อว่าอัตโอมี่มา เราก็แค่ทำงานเดิมให้ดีก็ได้นลครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปสู้กับคลื่นที่พัดแรงไม่จำเป็นต้องไปสู้กับหมอกหรือควันไม่ต้องจับพวงมาลัยเรือเราแค่ทำงานที่เราทำให้ดียิ่งขึ้นไปก็ได้แล้วล่ะครับเพราะเรามีอะตอมีอยู่ครับทุกคนขอให้ทุกคนสำเร็จให้ได้ในอะตอมีที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคนแล้วไปเจอกันที่จุดสูงสุดนะครับ ขอบคุณครับ